นะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนช่างทุกคน
แดงคักๆของพวกเจ้ามันแดงคักอันนี้มันแดง
ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็
บ่แดงจั่งใดมันแดงคักเดะ
ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นแนวทางเช็คของบอร์ดตู้เย็น electrolux นะครับ electrolux นะครับผม เป็นรุ่นธรรมดานะครับ สองประตู
บ่แดงจั่งใดแดง
อันนี้เป็น
แต่เจ้า
ช่างนะครับเป็นช่างที่ที่เช็คมาแล้วนะครับเขียนพอดีล้างบอร์ดมันก็เลย
แต่ว่าสีแดง
เยิ้มลงมาช่างโหนงนะครับ ช่างเนง นะครับ ช่างโหนงหรือช่างเนง นี่ครับ เดี๋ยวมาเช็คนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ส่วน ไอตัว ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ นะครับ มัน มันใช้ได้นะครับ มันใช้ได้จริงๆช่างกบ ทำการ ทีแรกนะครับ ทีแรกนะครับ บอร์ดนี้ ว่าจะไม่ลงคลิปนะครับ ก็เลยมาลงให้เพื่อนช่างดูเป็นแนวทางนะครับ ที่มาครั้งแรกนะครับ บอร์ดนี้ มัน ไฟมันจ่าย แบบ สวิงนะครับ ไฟมันจ่ายแบบสวิงนะครับ แบบไม่เต็มที่ช่างกบก็เลยเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เช็คไปรอบนึงแล้วล่ะครับ เช็คไปเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ เช็คไปเมื่อเช้านี้ก็เลยว่า เอ๊ะ ลองลงคลิปให้เพื่อนช่างได้ดูเป็นแนวทางหน่อยนะครับ ตัวนี้ช่างกบได้เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ตัวเก่ามันตัวนี้นะครับ ตัวเก่ามันตัวนี้ ครับ เบอร์เนี่ยนะครับ มันเป็นเบอร์อะไร เพื่อนช่างได้ดู นี่ครับ จับหัว แอล เอ็น เค สามหกสี่นะครับ นี่ก็ตัวเก่า เอ็น เค สามหกสี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไฟมันสวิง ไฟมันแบบเหมือนไม่ปกตินะครับ น่าจะมีปัญหา ก็เลยใส่ตัวใหม่ให้นะครับ แต่ว่า ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ไฟมันปกติแล้วแต่ว่าไม่ทำงานนะครับ แนวทางการเช็ค นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว มาดูมาวัดให้เพื่อนช่างได้ดูนะครับ บางทีซ่อมไปแล้วมันมันผิดปกติบางทีใส่ ไอ ซี ตัวนี้อ่า ถึงแม้ว่าไฟไม่สวิงหรือว่า มีปกติแต่ว่ามันต้องครบนะ ไฟทุกจุดต้องครบนะครับต้องครบ ดูตรงนี้ไม่ครบองค์ประกอบนะครับ ตรงนี้ช่างกบมาเปลี่ยน ไอ ซี ในเรื่องของไฟสวิงนะครับแต่ว่า บอร์ดยังไม่ทำงานนะครับยังมี อยู่เป็นบางจุดที่มันมีปัญหานะครับแต่ว่าอุปกรณ์อย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับแต่ว่า มันจะมีปัญหาฝั่งฝั่งขาออกฝั่งไฟย่อย ฝั่งไฟสามร้อยฝั่งไฟอ่าสิบสองหรือห้าโวลต์ฝั่งนี้มันมีปัญหาอยู่ เดี๋ยวจะเช็คให้ดู เปิดแล้วนะครับ C สามตัวนี้เราต้องเช็คให้ครบนะครับไฟ อย่าชะล่าใจนะครับต้องเช็ค ต้องให้มีไฟนะครับให้มีไฟแล้วก็ opto อันนี้ฝั่งฝั่งที่เป็นไดโอดฝั่งที่มี mark อะฝั่งขาหนึ่งขาสองอะ มันจะได้หนึ่งโวลต์ถ้ามันทำงาน อันนี้ได้หนึ่งโวลต์นะครับ ฝั่งนี้ได้หนึ่งโวลต์ไหม เนี่ยหนึ่งโวลต์นะครับประมาณ ศูนย์จุดเก้า ก็ถือว่าทำงาน นะหนึ่งโวลต์ ทำงานจะได้ประมาณหนึ่งโวลต์เนี่ย ศูนย์จุดเก้า ฝั่งนี้ต้องได้ประมาณสี่โวลต์นะครับเท่าที่ช่างกบเช็คนะบอร์ดรุ่นนี้นะ นะ ถ้ามันทำงาน opto ฝั่งนี้จะได้สี่โวลต์ครับ อ่านี่ไงนี่ไงเมื่อกี้สี่โวลต์นะครับ มันเคลือบนะครับ มันจะเช็คยากของ electrolux มันเคลือบ มันจะเคลือบบนเคลือบล่างนะครับ นะ อ่านี่ไง สี่จุด สองหนึ่ง ก็คือปกติ มาดู ฝั่งนี้ของ ตัวนี้นะครับ ฝั่ง เนี่ยได้ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้ฝั่งทรานซิสเตอร์ที่รับแสงจาก opto นะครับเห็นไหมครับ มันทำงานมันผิดปกตินะครับ ตัวนี้ได้หนึ่งโวลต์ฝั่งนี้ทำงานฝั่งนี้ปกตินะครับฝั่งที่เป็นไดโอดขาหนึ่งขาสองขาสามขาสี่ต้องได้ประมาณ สามถึงสี่ สี่โวลต์นะครับ ตัวนี้ผิดปกติตัวนี้ปกตินะครับแต่ไม่ใช่ opto เสียนะไม่ใช่ opto เสียนะครับเดี๋ยวมาเช็คกัน สามจุดนี้ต้องมีไฟ นะครับสามจุดนี้ต้องมีไฟ คลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งที่ช่างกบเคยลง ไอตัวไดโอดตัวนี้ ไดโอดตัวนี้มันมันมันรั่วนะครับ นะครับ เช็คดูดีๆช่างกบเช็คและไม่รั่วนะครับปกตินะครับ คือ บอร์ดนี้มันเล็กไงเราสามารถเช็คละเอียดได้ไม่มีปัญหานะครับมาดู มาดูไฟที่อยู่ C มันจะมีจุดนี้ จุดนี้จุดนี้นะครับมีสามจุด มันจะมีห้าโวลต์กับสิบสองโวลต์นะครับ เปิดเลย ช่างกบจำได้นะครับว่าห้าโวลต์สิบสองโวลต์อยู่ตรงไหน นี่ห้าโวลต์อ่าปกตินะครับชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง อ่าสิบสองโวลต์ประมาณนี้ละ สิบเอ็ดจุดหก ชุดที่สามอันนี้เลี้ยง ไอ ซี นะครับเลี้ยง ซี พี ยู อ่าได้แค่ หนึ่งจุดหก มันหายไปไหนนะครับเห็นไหม หนึ่งจุดหก สองโวลต์เนี่ย ชุดนี้เลี้ยง ไอ ซี สองชุดนี้ก็ อีกแบบหนึ่งนะครับมันจะไปเลี้ยงตามจุดต่างๆนะครับ แต่ว่าชุดนี้ เลี้ยง ไอ ซี นะครับเลี้ยง ไอ ซี ซี พี ยู ตัวนี้ นะครับ มันจะมีชุดหนึ่งที่มันเลี้ยงรีเลย์เอาไว้ ทำงานนี่เอาไว้เลี้ยงรีเลย์สิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์นะครับเลี้ยงรีเลย์ แต่ว่าคำสั่งขาลบมันจะยังไม่เกิดเพราะว่า ไอไฟจุดนี้ ก็คือ ซี พี ยู ไม่มีไฟจุดนี้นะครับเดี๋ยวช่างกบจะมาหาพามาหาว่า ทำไม ซี พี ยู มันไฟหายจุดนี้ทำไมไฟหายนะครับง่ายๆตอนนี้ไฟมันได้สองโวลต์ใช่ไหมหนึ่งโวลต์หรือสองโวลต์นะครับหนึ่งโวลต์หรือสองโวลต์ ก็ หนึ่ง นะครับ ให้ดูว่าในส่วนนี้นะครับมันมีอะไรช็อตมีอะไรขาดมีอะไรเสียไหมในส่วนของอะไรตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ไฟเลี้ยง ซี พี ยู นี่จุดนี้ จุดนี้ เราไล่จาก อย่างง่ายๆก็ไล่ไล่ไล่ดูว่าตัวไหนมันมันขาดมันช็อต อย่างช่างกบนะครับจะไล่ในส่วนของ L นี่คือ L L ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ยังไงก็คือมันรับไฟ นี่นี่ตรงนี้นี่อันนี้ L นะครับ L เนี่ยครับ มารับไฟจากนี่ ตรงนี้เป็นไฟห้าโวลต์นี่ตรงนี้ไล่ดูง่ายๆนะครับไล่วงจรมันนี่คือไฟห้าโวลต์จุดนี้ นี่ L มารับไฟ L ตัวนี้ ที่เขียนว่า แอล สอง นี่ครับ แอล สอง ตัวนี้มารับไฟห้าโวลต์มาแล้วก็มาเข้าตัวนี้เพื่อที่มาจ่ายให้กับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ เอามาวัดกันเลย วัด L ก่อน ค่ามันศูนย์จุดนะครับ อืมเอาแบบปี๊ดเลย เอาตัวตัวตัวนี้แล้วกันค่าเหมือนกันนะครับกับตัวนี้ อ่าตัวนี้ได้ มาดูตัวนี้ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้หาย ตัวนี้หายนะครับเห็นไหม ไม่ขึ้น ได้เท่าไหร่ไม่รู้ อ่า เดี๋ยวช่างกบจะลองต่อตรงดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมหรือว่า มันขาดทำไมหรือมีหรือ ซี พี ยู ตัวนี้ช็อตเป็นไปได้เหมือนกันทั้ง ทุกอย่างนะครับ เราก็วิเคราะห์แบบ ตามหลักก่อนว่าตัวไหนมันขาดมันช็อตแต่ถ้าต่อเข้าไปแล้วอ่ามันมีควันหรือผิดปกติอะไรก็คือนั่นแหละบอร์ดมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับ ซี พี ยู ที่มัน ช็อตช่างกบจะหาอะไรต่อตรงก่อนนะครับ จะใส่ค่า L หรือต่อตรงก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ค่า R ก็ได้นะครับ แต่จริงๆถ้าใส่ค่าเดิมก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ใส่ ใส่ค่า R ศูนย์จุด นะครับ ก็รู้อยู่ว่า L มีหน้าที่อะไรนะครับ มันมัน หาดูกันนะครับ อ่ะมาดูกัน ว่าไฟ มันจะมาหรือยัง ถ้าไฟไม่ตกคือนั่นแหละ L มีปัญหาจุดเดียวนะครับ L มีปัญหาจุดเดียวปึ๊บเปิดแล้วนะครับ อันนี้คือทำงานแน่นอน วัดเลยทีละจุดจุดนี้ก่อน อันนี้เป็นไฟห้าโวลต์นะครับเดี๋ยวนะ ห้าโวลต์ สิบสองโวลต์ แล้วก็ห้าโวลต์จุดนี้อีกต้องมี อ่าทำไมไม่มีเออนี่ไงเห็นไหม นี่มันมานี่ เดี๋ยวห้าโวลต์ตรงนี้เนาะ อืม นี่ครับมันจะมาเลี้ยงมี ไฟเลี้ยงมาจุดนี้ เดี๋ยววัดให้ดู นี่ตรงนี้นะครับก็คือเลี้ยง ซี พี ยู จุดนี้นะครับ จำไว้เลยว่าไฟทุกจุดต้องปกตินะครับเดี๋ยวจะมาเทสให้ดูทีนี้ ว่าทำงานไหม เทสง่ายๆนะครับก็ ใช้ R แปด โอห์ม แปด เค นะครับ มันจะมีคำว่าเซ็นเซอร์สองตัวนะครับขาในล่ะ เดี๋ยวมาดู ซี เอ็น ซี เอ็น สอง นะครับ มันบอกไว้อยู่แล้วนี่ไงเห็นไหมครับ บอกไว้อยู่แล้ว ง่ายๆครับขอให้รู้ค่าเซ็นเซอร์ นี่ นี่ครับ ขาหนึ่งขาหนึ่งขาสองขาหนึ่งอะไรอะ ขาหนึ่งไม่ต้องนะครับ ขาสองนี่เป็นดอประตูประตูนี่ก็คือจ้ำตรงนี้นะครับประตูขาที่สองเป็นประตู ก็คือจ้ำตรงนี้ลงกราวจ้ำขานี้ลงกราวมันจะ ทำให้หลอดไฟตรงประตูติด ส่วนขาหนึ่งขาสองขาสามขาสามนี่ไม่ใช่ ขาสี่ขาห้า สี่ห้านะครับนี่ขาสี่ขาห้าเอ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ใช่ขาหนึ่งมันเป็นขาสิบสาม สิบสามสิบสี่เออสิบสี่ประตูต่อลงกาวขาหนึ่ง ต่อลงกาวขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ถ้าจะให้หลอดไฟติดนะครับจำคำว่าดอนี่ต่อลงกาว หลอดไฟตรงนี้จะติด จะมีบอกเราเวลาเราเทสนี่ คำว่าแลม อันนี้เป็นคอมอันนี้เป็นพัดลม ช่างกบจะต่อทุกอย่าง ใช้หลอดไฟแทน แล้วก็ขาสิบสามขาสิบสอง ขาสิบสิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิ เก้า แปด สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ ขาสิบเป็นนี่ไง defrost ขาสิบขาเก้าเป็นเซนเซอร์ ขาห้าไอขาแปดเป็นห้าโวลต์นี่ คือเราจ้ำสองขานี้ ต่อสองขานี้ ต่อสองขานี้นะครับ ลง ลง ลงกับห้าโวลต์ เดี๋ยวยังผมจะต่อ ก็คือใช้ R ต่อสอง สองชุดนะครับ ระหว่าง default default กับไอเซนเซอร์เนี่ย ต่อก่อน แล้วก็จำลงห้าโวลต์ จำลงห้าโวลต์นะครับ ครับทำแบบนี้นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ขาสิบ ขาเก้า ขาแปด ขาแปดก็คือไฟ ไฟห้าโวลต์ ก็ต่อจำลงเลย อ่าช่างกบจะมา test ให้ดู เอาหลอดไฟแทนนะครับ ต่อแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นคอม หลอดนี้เป็นพัดลม หลอดนี้เป็น เอ่อ หลอดนี้เป็นคอม หลอดนี้เป็นหลอดไฟในตู้ หลอดนี้เป็นพัดลม อ่า เปิด ปั๊บ อ่า ทำงานแล้วนะครับผม ใช้ได้เลย โอเค ครับ เรียบร้อย ปิด อ่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับช่างมือใหม่นะครับ คือแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ หมายถึงว่าช่างที่หัดซ่อมนะครับ ก็ต้องเรียนรู้ประสบการณ์ให้เยอะๆนะครับ อย่าได้ไปทำที่แบบบางทีส่งมาให้ช่างกบทำเละมากเลยนะครับ อย่าทำให้เละเกินหรือว่าให้ให้ช่าง คือถ้าถ้าถ้าไม่มีประสบการณ์ค่อยๆเรียนรู้นะครับ อย่าไปทำของลูกค้าเยอะบางทีมันมันเสียนะครับ แล้วก็ไปไปมากลายเป็นซื้อบอร์ดนะครับ เหมือนกับบางทีช่างที่เป็นไม่ใช่ช่างอ่ะ ไปดูคลิปช่างกบทำแบบช่างกบทำไม่ได้ระเบิดนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้กับช่างนะครับ ที่เป็นไม่ใช่ช่างนะครับ อยากจะเป็นนะครับ ต้องเรียนรู้ให้เยอะนะครับ แล้วก็ฝากไว้แค่นี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ จะได้มีคลิปดีๆนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนขึ้นมานะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ